สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารบ้านยาวนะครับ อยู่กับเชฟยาวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาทำกะเพราเนื้อสับนะครับ แล้วก็ไข่เป็ดดาว สวยๆนะครับ กะเพราผมจะทำขึ้นเองตามความเข้าใจของผมนะครับ พริกกะเพราของผมก็ จะ มี สัดส่วนแล้วก็วัตถุดิบ ตามนี้นะครับ อย่างแรกคือ นี่ครับ ดอกกะเพรา แล้วก็จะมีกระเทียมนะครับพริกแห้ง แล้วก็พริกจินดาแดงนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูสวนแล้วก็มีพริกกะเหรี่ยง อ่าผมจะเอาพริกแดงไปพริกแดงกับพริกกะเหรี่ยงไปคั่วนะครับ แล้วก็เอาทั้งหมดเนี้ย ตำในครก เพื่อทำเป็นพริกแกงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ ครับติดเตาครับ นี่ครับ พริกแห้ง พริกกะเหรี่ยงครับ เราจะคั่วไม่ต้องถึงกับไหม้นะครับคั่วเอากลิ่นหอมครับ ครับจะคั่วแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พริกแดงก็เริ่มมี รอยไหม้แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมีกลิ่นฉุนขึ้นมาแล้ว ส่วนพริกกะเหรี่ยงก็เริ่มมีรอยไหม้ที่บริเวณผิวด้านนอกเขาแล้วอ่าก็ประมาณนี้ก็จะได้แล้วนะครับ เรามาตำพริกแกงกันเลยดีกว่านะครับ เอาเลือกใส่เฉพาะพริก พริกแห้งก่อนนะครับ ที่เราคั่วมา ครับเลือกใส่ก่อน ครับส่วน พริกกะเหรี่ยงแล้วก็ จะพักไว้ก่อน ว้าร้อนร้อนร้อน อ่าตำเลยนะครับ ตำต้องละเอียดนะครับ นี่ครับจะประมาณนี้ครับ แล้วต่อไปผมก็จะดอกกะเพรา จะใช้แต่ดอกนะครับ ไม่ใช้ก้านนะครับ ดอกเราจะไม่ใช้ดอกดอกที่แก่เกินไปนะครับ ดอกแก่เกินไปอย่างอย่างอย่างดอกที่มีสีน้ำตาล เนี่ยตัวเนี้ยมันจะไม่มีน้ำมันในดอก กะเพราแล้ว มันจะไม่มีกลิ่นหอมเราจะใช้ดอกที่ไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไปนะครับอ่ะนี่ก็ พอได้แล้วก็ตำไปเลยครับ อ่าต่อไปก็ พริกกะเหรี่ยงที่เราคั่วมานะครับ โอเคต่อไปก็พริกขี้หนูครับ แล้วก็พริกแดงครับ อ่าสุดท้ายนะครับ เราจะเอากระเทียมใส่เข้าไปนิดหน่อยนะครับ ผมใส่ที่ประมาณ ประมาณห้ากลีบ บุบๆพอไม่ต้องละเอียด แล้วก็คลึงหน่อยครับคลึงคลึงให้ทุกอย่างมันเข้ากัน ครับเดี๋ยวผมก็ใส่ในถ้วยนี้ โอ้กลิ่นหอมกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะครับผม กลิ่นหอมของพริกกะเพราเนี่ย ฟุ้งขึ้นมา เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ขั้นตอนของการทำนะครับ เหมือนเดิมครับ กระทะเหล็กเพิ่งล้างมา กระเผากระทะให้แห้งครับ อ่าร้อนได้ที่แล้ว ก็จะใส่น้ำมันนะครับ ก็จะเอาน้ำมันนี่ชโลม ไปที่กระทะเหมือนเดิมครับ ทำให้เกิดควันขึ้น ครับไล่ความชื้นออกให้หมด อ่านี่ก็เอาน้ำมันที่เราชโลมนี่ออก แล้วก็เอาน้ำมันใหม่เข้ามาแล้วก็ลดไฟลง จะไม่ใส่เยอะนะครับทอดไข่ของผมทอดไข่ ของผมจะใส่น้ำมันนิดเดียวครับ ใส่แค่นี้แหละครับ นี่ครับไข่เป็ดตอกใส่ถ้วยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลงกระทะเลย ไข่ขาวกรอบไข่แดงไม่สุกนะครับ เห็นไหมครับน้ำมันนิดเดียว ไข่ก็ไม่ติดกระทะนะครับเพราะว่าถ้ากระทะมันไม่มีความชื้น อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ด้านบนสุกนิดหน่อยปิดฝาแป๊บหนึ่ง อ๋อ เรียบร้อยครับ ไข่ขาวกรอบนะครับไข่แดงไม่สุกนะครับ พักใส่ในจานไว้ก่อนนะครับ ครับ ไม่เหลือน้ำมันเลย เหลือแค่ติดกระทะนิดหน่อย นี่ครับ กระเทียมที่เหลือเมื่อสักครู่นี้สองกลีบนะครับผมนำไปสับนะครับสับละเอียด แล้วผมจะนำลงไปคั่วพร้อมกับ เนื้อวัวเลย ผมจะใส่พริกแกงประมาณ เกือบเกือบสองช้อนโต๊ะนะครับ พริกกะเพรานะครับพริกกะเพรา นี่ครับ โอ้ยสุดๆกลิ่นเนี่ย อ่าคั่วแบบนี้นะครับ อยากให้กลิ่นเนี่ยมันทะลุหน้าจอได้เลยครับ ต่อไปก็ เนื้อวัวกับกระเทียม ครับ แล้วผมจะลงใบกะเพราไปหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้ย เนื้อก็ไม่ได้ติดกระทะนะครับเพราะว่ากระทะเราไม่มีความชื้น โอเค เนื้อ สุกในระดับหนึ่งแล้วจะมาปรุงรสนะครับ ปรุงรสผมก็จะใช้ ซอสหอยนางรม อ่าประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ชูรสจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตาลไม่ใส่เยอะนะครับผมใส่แค่ประมาณปลายช้อนชานะครับเอาไปตัดรสชาติเฉยๆนะครับผมไม่ได้ใส่เยอะ ซีอิ๊วดำ แต่งสีนิดหน่อย มีน้ำปลา นะครับนิดนึง น่าจะประมาณครึ่งช้อนชาได้ครับ เติมน้ำสต๊อกหรือน้ำเปล่านิดนึงนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ นี่เราก็มาคั่วเลยครับ นี่เราจะเอาใบกะเพราทั้งหมดลงไปเลยนะครับ เราจะเอาน้ำปลาเหยาะที่ขอบกระทะนิดนึงนะครับ เพิ่มกลิ่นหอม เสร็จแล้วครับ กะเพราเนื้อแห้งๆนะครับ พริกกะเพราเผ็ดๆหอมๆนะครับ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกัน มาครับ ตักเสิร์ฟ นี่ครับ กะเพราเนื้อสับ พริกกะเพราหอมๆนะครับ ใช้พริกทั้งหมด สี่ สี่สายพันธุ์นะครับ สี่พริกแล้วก็ใช้ดอกกะเพราเป็นส่วนผสมในพริกกะเพรา เสิร์ฟพร้อมกับ ไข่เป็ดดาว ไข่ขาวกรอบ ไข่แดงไม่สุกนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับ ทุกๆทุกๆการ การดูการชมหรือวิวแต่ละวิวเนี่ยก็เป็นเหมือนกับการสนับสนุนผม ให้ผมมีกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปนะครับ สนุกกับการทานนะครับ